โอ้โห เผลอแป๊บเดียวนะคะ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ เวลาเนี่ยผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ
ใช
สิ้นปี่นี้นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยมีแผนไปเที่ยวไหนกันคะ แล้วลูกไม้ล่ะคะ มีแผนไปเที่ยวไหน
ลูกไม้ก็มีแผนไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ รถที่เราจัดมาให้คุณผู้ชมถึง 2 คันเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวค่ะ ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย
ใช่ แล้วก็ฮอตที่สุดในยุคนี้เลยนะคะ
กับรุ่น GLC 250 ทั้ง 2 คันนี้เลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ กับคันแรกของเราในวันนี้นะคะ รถสวยวิ่งน้อยราคาดีๆนะคะ ในราคาเพียงแค่ 2,090,000 บาทนะคะ คุณก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz GLC 250D รุ่น Off-Road คันนี้ได้แล้วนะคะ ภายนอกค่ะมาพร้อมกับสี Obsidian Black นะคะ และภายในค่ะตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Espresso Brown นะคะ สวยหรูสุดๆเลยนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ โดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ กระจังหน้าของเขาค่ะ จะเป็นแบบ Diamond Grille นะคะ พร้อมตาสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นดาวเต็มนะคะ ของแต่งชิ้นนี้นะคะ มูลค่ากว่าหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นระบบ Intelligent Light System นะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็ก Multi Spoke นะคะ ขนาดถึง 19 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าเป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวประกอบนอกนะคะ ถ้าเป็นตัวประกอบในเนี่ยเขาจะเป็นอีกลายหนึ่งเนาะ แล้วก็ในสัดส่วนของด้านข้างของ GLC นะคะ ก็คือเป็นรถ SUV นะคะ ขนาด mid size ค่ะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีเลยทีเดียวนะคะ เห็นสัดส่วนด้านข้างนะคะ กว้างแบบนี้นั่งสบายแน่นอนค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยเนี้ยบสุดๆนะคะ วิ่งน้อยมากๆเพียงแค่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ของเขานะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด 2,200 ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าเลยทีเดียว และ top speed สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะคะ ในเรื่องของความประหยัดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะคะ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยสมรรถนะในการขับขี่ต้องบอกว่าดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ก็คือแรงบิดสูงในรอบที่ต่ำนะคะ เร่งแซงได้ทันใจเลย แล้วก็ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ อัตราสิ้นเปลืองนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16-17 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 4MATIC อีกด้วยนะคะ ยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถสีดำสุดเท่คันนี้นะคะ ก็สามารถสแกน QR Code นะคะ มาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ ที่ LINE แอดที่ขึ้นอยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมเลยค่ะ สำหรับ GLC คันนี้นะคะ ภายในค่ะเป็นสี Espresso Brown นะคะ สีนี้ค่ะก็คือดูแบบว่าเป็นความคลาสสิกนะคะ แล้วก็ดูหรูหราในเวลาเดียวกันนะคะ เข้ากับ trim คอนโซลกลางของเขานะคะ ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลค่ะ ข้อดีของลายไม้เนี่ยก็คือดูแลรักษาง่ายนะคะ ไม่เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายค่ะ และด้านหน้าของเขานะคะ ด้วยความที่เขาเป็น SUV นะคะ ตัวถังยกสูงขึ้นค่ะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นในการขับขี่นะคะ ดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ มองเห็นได้อย่างแบบกว้างไกลเลยขับขี่ปลอดภัยกับเลขไมล์ค่ะ เพียงแค่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้ที่ 2,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยราคาดีๆ แบบนี้พลาดแล้วจะเสียใจเลยล่ะค่ะ
มาต่อกันด้วยคันที่ 2 เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ GLC 250 Coupe AMG ค่ะ ด้านนอกนะคะมาในสี Iridium Silver ค่ะ และภายในมาในสีดำนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้า Diamond Grille นะคะ มาพร้อมตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ค่ะ ยังมีระบบ Distronic อีกด้วยค่ะ ไฟนะคะมาพร้อมกับไฟ LED Intelligent Light System ค่ะเลี้ยวโค้งตามการขับขี่นะคะ และยังเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถได้อย่างดีทีเดียวค่ะ รอบคันถูกตกแต่งไปด้วยชุดแต่ง AMG Sport Package ค่ะ ล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะคะ มาในสี Bi-Color ค่ะ สีดำสลับสีโครเมียมนะคะ และคันนี้นะคะยังมีระบบ Keyless Go นะคะ เพียงพกกุญแจไว้ใกล้ตัวสามารถเปิดประตูได้อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ และด้านบนนะคะ หลังคาสลูปค่ะสำหรับคุณผู้หญิงท่านใดที่ตัวเล็กนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ รถคันนี้นะคะมี side running board ค่ะ สามารถขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และคันนี้นะคะยังสามารถเปิดปิดฝาท้ายได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ และยังมีระบบ Hand Free Access ค่ะ เพียงสอดเท้าเข้าไปนะคะ ก็สามารถเปิดปิดฝาท้ายได้อย่างอัตโนมัติแล้วค่ะ มาพูดถึงสมรรถนะของคันนี้กันบ้างค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,000 ซีซี 211 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดค่ะ และยังเป็นระบบการขับเคลื่อนแบบ 4MATIC อีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ด้านในบ้างนะคะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบ Memory Package ค่ะ สามารถจดจำตำแหน่งของผู้นั่งด้านหน้าได้ถึง 3 ตำแหน่งเลยค่ะ เครื่องเสียงระดับ High End ของ Mercedes-Benz ค่ะ เครื่องเสียง Burmester นะคะ แล้วก็พวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดค่ะ พร้อมกับปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift ค่ะ ส่วนตรงคอนโซลกลางของคันนี้นะคะ มาในสี Black Ash Wood ค่ะ รอบคันนะคะ ยังมีกล้อง 360 องศาด้วยค่ะ และยังมี Ambient Light ค่ะ ถึง 3 สีเลยค่ะ คุณผู้ชมคะฟังเลขไมล์ของคันนี้เนี่ยแล้วอย่าตกใจนะคะสำหรับเลขไมล์ของคันนี้นะคะ เพียงแค่ 2,643 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นรถปี 2019 นะคะ warranty เหลือยาวมากค่ะ จนถึงเดือนธันวาคมปี 2022 เลยค่ะ ราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะคะ อยู่ที่ 3,090,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดไปกว่า 1 ล้านบาทเลยค่ะ พลาดไม่ได้แล้วค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับรถ 2 คันที่เราจัดมาให้คุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีความโดดเด่นที่แตกต่างกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ คันไหนที่ใช่นะคะ ตอบโจทย์ความเป็นตัวคุณนะคะ ก็ลองแวะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ
ค่ะ อย่าคิดช้านะคะ คิดช้าอาจจะมาไม่ทันนะคะ
และอย่าลืมนะคะ คิดจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้ง
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้และเมย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ